สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับวันนี้ก็นำเสนอนะครับรถ ATV 150cc นะครับผมตัวนี้เป็นล้อ 12 นิ้วนะครับอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมดอกยางใหญ่สวยเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับผม ครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีพร้อมด้วยไฟหน้าสปอตไลท์4ดวงเป็น LED นะครับผมนะฮะนะครับอายุก็ใช้งานนานเลยทีเดียวนะครับไฟหน้าอีก2ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับผม นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องรุ่นยอดนิยมของเราเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับเครื่อง4จังหวะนะครับเหมือนกับมอเตอร์ไซค์บ้านเราเลยนะครับผมเรื่องเอาลงอะไรเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเทียบตามร้านมอเตอร์ไซค์บ้านเราได้เลยนะครับน้ำมันเครื่องกับสวิตเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างครับผมใช้น้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตรนะครับผมนะครับ น้ำมันเครื่อง4จังหวะทั่วไปเลยนะครับระบบเกียร์นะครับตัวนี้มาพร้อมกับคลัตช์มือนะครับผม ใช้พร้อมกับคลัตช์มือนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายนะครับเกียร์ก็นะครับเดินหน้า4ถอยหลัง1นะครับเดินหน้าก็งัดขึ้นครับ1 2 3 4นะครับส่วนถอยหลังก็กดลงไปครับ1จาก4มา3มา2มา1เกียร์ว่างกดอีกครั้งเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผมแล้วก็งัดขึ้นไปเป็นเกียร์ว่างเหมือนเดิมนะครับใช้ง่ายมากครับผมตัวนี้นะครับ ดูแลง่ายครับผมร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับก็สามารถจะดูแลให้ได้นะครับผมนะครับเป็นเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับด้านหลังมาพร้อมกับตะแกรงแม่เหล็กขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็ไว้สามารถทุกนะครับถุงปุ๋ยอะไรได้นะครับน้ำหนักกันนะครับนะฮะ300 กิโลเลยเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับผมนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้างหลังมีพร้อมนะครับไฟเบรกหลังท่อไอเสียออกปลายคู่นะครับผมนะฮะตัวนี้เสียงนุ่มเพาะเลยทีเดียวแล้วตัวนี้นะครับขับเครื่องด้วยเพลาขับ นะครับผมนะฮะเพลาขับ โช้คหลังขนาดใหญ่ นะครับผมนะครับ นี่นะครับผม ท่อไอเสียนะครับผม นะฮะท่อใบใหญ่เสียงนุ่มเพาะเลยทีเดียว นะครับผมฝั่งนี้นะครับ ท่อไอเสียก็จะมีตัวกันแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ ช่องเติมน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผมนะฮะ ช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ก็เป็นเบรกเท้านะครับกดลงเป็นเบรกเท้านะครับผม นะครับนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป นะครับผมด้านบนนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กุญแจนะครับนะสวิตช์กุญแจ นะครับ คันเร่งนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผมนะครับ บิดใช้ง่ายครับไม่หักแน่นอนครับผมนะครับเบรกนะครับ เบรกก็สามารถล็อกได้เวลาจอดทางชันนะครับผมนะฮะ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นคลัตช์มือนะครับผม เป็นคลัตช์มือนะครับตัวนี้เป็นที่สตาร์ทเครื่องนะครับที่เปิดไฟหน้านะครับนะฮะ สัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่แล้วก็ที่โช้คน้ำมันนะครับเวลาสตาร์ทเช้านะครับโช้คน้ำมันได้นะครับผมนะครับแล้วก็ตัวนี้ม่านวัดนะครับ ก็โชว์ในเรื่องของไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เวลาเปิดสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นที่วัดแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะแบตเตอรี่นะครับผม นะครับหน้าจอตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับสัญญาณตัวนี้นะครับเป็นเลขบอกตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม นะครับกุญแจ นะพอบิดกุญแจปุ๊บนะฮะจะเป็นเลขศูนย์คือเกียร์ว่างนะครับ แบตเตอรี่พร้อมนะครับผมนะครับ นะครับก่อนสตาร์ทต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับนะฮะถ้าไม่มีเบรกสตาร์ทไม่ติดนะครับผม นะฮะแล้วก็เมื่อบีบเบรกแล้วก็มากดสตาร์ทกันเลยนะครับผม นะครับผม นะครับ ครับผมนะฮะก็สนใจทักมาได้เลยนะครับสีนะครับก็จะมีสีดำแดงน้ำเงินเหลืองและก็เขียวลายพรางตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะเบอร์โทรไลน์ฮะ0618933976นะครับผมเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ